สวัสดีจ้า วันนี้มาทำสตูว์เนื้อแบบคนนอร์เวย์กันจ้า มาดูส่วนผสมกันจ้า ส่วนผสมก็จะมีเนื้อวัว แครอท ข้าวโพด ถั่วลันเตา ผงทำน้ำสตูว์ นมครีม น้ำเปล่า มาเริ่มทำกันเลยจ้า ตั้งหม้อและใส่น้ำลงไป ตามด้วยผงสตูว์ แล้วก็คนและเคี่ยวจนกว่าผงสตูจะละลาย ช่วงรอน้ำสตูมาต่อผัดเนื้อจ้า จะใช้เนยผัด จะผัดแค่พอสุกจ้า เนื้อที่ใช้จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ จะไม่หั่นชิ้นใหญ่ จะผัดเนื้อให้สุกแค่นี้ก็พอจ้า ตอนนี้น้ำสตูเริ่มข้นแล้ว ก็จะใส่เนื้อลงไปเลยจ้า แล้วก็จะเคี่ยวต่อให้เนื้อนิ่มหรือเปื่อยจ้า ตามด้วยแครอท ข้าวโพด ถั่วลันเตา ทั้ง3อย่างจะซื้อมาแบบที่เขาต้มสุกแล้วและแช่แข็ง แล้วก็จะเพิ่มความหอมและเข้มข้นด้วยใส่นมครีมจ้า ตอนนี้สตูเราใกล้จะใช้ได้แล้ว ก็จะใส่พริกไทย และเกลือจ้า แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า สตูเนื้อแบบง่ายๆ สูตรของคนนอร์เวย์
Må du inn noe? Tyttebær.
อร่อย
มากินอาหารฝรั่งด้วยกันจ้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ